สวัสดีค่ะ วันนี้ซากุระแบรนด์นะคะ มาพร้อมกับรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นเป้ผ้าไนลอนค่ะ ขนาดกำลังดีนะคะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะ ตัวเป้นะคะเป็นผ้าไนลอนกันน้ำกันละอองฝนได้ดีเลยค่ะ แถมรุ่นนี้นะคะยังมีช่องอเนกประสงค์อีกตั้งหลายช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องซิปด้านหน้านะคะ หรือว่าช่องซิปด้านหลังนี้นะคะ แถมด้านในกระเป๋าคือกว้างมากค่ะ แล้วก็มีช่องอีกหลายช่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องซิปด้านในนี้นะคะ หรือว่าช่องติดผนังนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นช่องติดผนังแบบกว้างนะคะ แล้วก็มีช่องติดผนังอีกสองช่องเล็กๆนะคะ นี่นะคะ ก็คือรุ่นนี้ช่องเยอะใส่ของได้เยอะแยกการใช้งานได้อย่างดีเลยค่ะ ตัวกระเป๋านะคะเป็นสีไวน์แดงค่ะ ก็สามารถใช้ง่ายใช้ได้กับหลายชุดหลายโอกาสนะคะ ส่วนขนาดความกว้างของเป้ใบนี้นะคะ ตัวฐานจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนสูงอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ เป็นขนาดกำลังดีค่ะ สามารถสะพายด้านหน้าได้นะคะ นี่นะคะคือสะพายมาไม่ได้ดูใหญ่เทอะทะนะคะ หรือว่าจะสะพายด้านหลัง สะพายข้างแบบนี้ก็ได้นะคะ รุ่นนี้นะคะราคาอยู่ที่แค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ วันนี้ที่เพจที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดซากุระหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะคะ หรือถ้าสะดวกมาหน้าร้านสามารถแวะมาได้เลยค่ะ ร้านจะอยู่หลังโรงแรม เค พี แกนนะคะ เปิด เก้าโมงปิด สามทุ่มนะคะ หรือที่สาขาเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ เปิดทุกวันนะคะ เปิดปิดตามเวลาห้างค่ะ